เขาคือใคร บุคคล หรือกลุ่มคน วิญญาณดิจิทัลที่ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางวิกฤตการเงินโลก พร้อมกับเอกสารเพียงเก้าหน้าที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เขาคือซาโตชิ นากาโมโตะ ร่วมแกะรอยพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบของเขา The Bitcoin White Paper วิเคราะห์ทุกความเป็นไปได้จากอัจฉริยะผู้สร้างบิตโก สู่ cypherpunk คนแรกที่ตอบรับ หรือนี่คือตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตำนาน ค้นพบปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในโค้ด การสร้างระบบที่ทำงานโดยไม่ต้องพึ่งพาความไว้วางใจ แต่เชื่อมั่นในกฎของคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียว ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคดิจิทัลกำลังรอคุณอยู่ ชม episode ที่ สอง ของซีรีส์ Bitcoin The Cypherpunk's Odyssey ฉบับเต็มได้ที่ช่อง Longtimestory ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ